เจ้าตัว Bluetooth ของทาง Cardo เนี่ยเขาจะมีให้เลือกการใช้งานคือ สอง โหมดครับผม จะมีการใช้งานที่เป็น ดี เอ็ม ซี แล้วก็เป็น Bluetooth นะครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ MoreThan Bike นะครับผมอยู่ในช่วง MoreThan Bike รีวิวนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว Packtalk Black เป็นรุ่นล่าสุดของทาง Cardo นะครับจะเป็น Cardo Packtalk Black นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะต่างกับรุ่นก่อนก็คือเจ้าตัว Packtalk Bolt นะครับจะเป็นตัวรุ่นก่อน เจ้าตัว Packtalk Black เนี่ยมันจะได้เรื่องลำโพงที่ใหญ่ขึ้นนะครับจะเป็นลำโพงของ JBL ขนาด สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ได้ตัวการรับประกันนะครับตัวเครื่อง สาม ปีนะครับผมจะต่างกับ Packtalk Bolt ก็คือ Packtalk Bolt เนี่ยขนาดลำโพงจะอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็การรับประกันจะอยู่ที่ สอง ปีนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ผมรีวิวของในกล่องว่ามีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับก็ตัวนี้นะครับจะมีเป็นตัวฐานนะครับมาให้ตัว สอง ฐานนะครับผมจะมีเป็นฐานแปะกับฐานที่เป็นฐานหนีบนะครับผมแล้วก็จะแถมตัวไมค์มาให้ด้วยนะครับจะมีเป็นไมค์แข็งกับไมค์สายนะครับก็จะเอาให้ลูกค้าเลือกใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับที่ผมได้เอ่ยไปก็คือขนาดลำโพงจะอยู่ที่ สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับของ JBL เลยนะครับแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ในกล่องก็เป็นพวกตัวตีนตุ๊กแกนะครับที่เอาไว้ติดกับตัวหมวกนะครับตัวนี้ก็จะแถมมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะรีวิวการใช้งานนะครับว่ามันใช้งานแบบไหนบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะประกอบตัวเครื่องนะครับฐานแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้ดูนะครับมีแบบไหนบ้างนะครับให้เราเสียบตัวนี้นะครับมันจะมีตัวเขี้ยวด้านหน้าอยู่เห็นไหมครับเราเสียบเข้าไปกับฐานเลยฟึบพอเราเสียบเข้าไปเราก็กดตัวนี้ให้แน่นเห็นไหมครับตัวนี้คือล็อกแล้วนะครับฐานเขาล็อกเรียบร้อยแล้วแล้วตัวนี้นะครับมันก็จะมีเป็นตัวที่เอาไว้สายพวกสายแจ็คนะครับไว้ต่อกับตัวไม้นะครับเราก็เสียบตัวไม้เข้าเลยมันจะมีเป็นลูกศรอยู่นะครับให้เราก็เสียบเข้าไปได้เลยติดตั้งค่อนข้างง่ายครับผมแล้วก็ตัวลำโพงก็จะเป็นตัวแจ็คแบบนี้เราก็เสียบเข้าไปเลยฮะ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวตัวนี้เราจะมาพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานนะครับแล้วก็การเชื่อมต่ออินเตอร์คอมแล้วก็การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับการใช้งานของเขาเนี่ยมันจะมีสามปุ่มหลักนะครับจะมีหนึ่ง สอง สามนะครับเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาให้เรากดที่ตัวด้านหน้านะครับกดค้างนะครับให้ไฟมันกระพริบขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับเครื่องเปิดขึ้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับให้เรากดที่ปุ่มด้านล่างนะครับที่จริงมันจะมีเป็นรูปโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับแต่ว่าในกล้องน่าจะมองไม่เห็นให้เรากดค้างไว้นะครับจนไฟมันจะกระพริบขึ้นเป็นสีแดงน้ำเงินนะครับสลับกันถ้าเรากดค้างได้เลย ประมาณห้าวิครับผม เนี่ยครับกดค้างห้าวิแล้วไฟมันจะเป็นแบบนี้เราก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปในที่เป็นตัวบลูทูธนะครับผมนี่ครับชื่อ Bluetooth มันจะชื่อว่า Packtalk Black พอเราเจอปุ๊บเรากดเชื่อมต่อเลยไฟมันจะหยุดกระพริบแล้วก็จะกลายเป็นไฟสีชมพูแบบนี้ครับคือการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะเปิดเพลงฟังเพลงหรือว่าโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเชื่อมตัว Bluetooth ระหว่างตัว Packtalk Black กับ Packtalk Bolt ให้ดูนะครับ การเชื่อมต่อ Bluetooth เนี่ยระหว่างเจ้าสองตัวนี้เนี่ยค่อนข้างทำได้ง่ายมากๆนะครับ อย่างแรกเลยคือเราเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะผม อ่า เปิดเครื่องทั้งสองเครื่องขึ้นมาผม
Hello, Pet Talk O D
มา พอเราเปิด
Intercom.
พอเราเปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดตัวบนนะครับ กดตัวบนนี้นะครับ ค้างนะครับ ประมาณห้าวิเหมือนกัน จนให้ไฟมันกระพริบนะครับผม แบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ มันจะขึ้น Join Grouping ในตัวหูฟังเลยนะครับ แล้วเราก็กดที่อีกเครื่องหนึ่ง
Start grouping.
พอทีนี้นะครับ พอไฟมันกระพริบทั้งสองเครื่องแล้วนะครับ ให้เรากดที่ตัวใดตัวหนึ่งเพื่อให้มันเป็นหัวห้องครับผม แล้วไฟมันจะกระพริบสลับแดงเขียว แบบนี้ครับ แล้วก็รอมันจอยกันครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การเชื่อมต่อค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ แล้วก็เร็วมากๆครับ แต่ให้เราสังเกตดูดีๆว่าไฟของตัวเครื่องหัวเนี่ยมันยังไม่ดับ ที่มันยังไม่ดับเนี่ยมันก็ยังคุยไม่ได้นะครับ มันต้องรอให้ไฟตัวนี้ดับลงไปก่อน เพราะว่ามันรอจับคู่กับอีกเครื่องนึงอยู่ ก็คือเหมือนกับเราเปิดอีกเครื่องนึงอยู่เนี่ย มันก็ standby รออยู่เหมือนกัน ให้เราทำอีกเครื่องนึงแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับ จนไฟมันดับไปเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ก็คุยกันได้แล้วครับ อันนี้ผมลืมแนะนำการใช้งานไป เจ้าตัว Bluetooth ของทาง Cardo เนี่ยเขาจะมีให้เลือกการใช้งานคือสองโหมดครับผม จะมีการใช้งานที่เป็น ดี เอ็ม ซี แล้วก็เป็น Bluetooth นะครับ ดี เอ็ม ซี เนี่ยมันจะเป็นระบบปฏิบัติการของทาง Cardo นะครับผม ดี เอ็ม ซี ย่อมาจาก Dynamic Mesh Communication นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบใยแมงมุม คือการเชื่อมต่อระหว่างตัว Cardo กับ Cardo ด้วยกัน แต่ต้องเป็นตัวที่มี ดี เอ็ม ซี เหมือนกันนะ มันจะเป็นการเชื่อมต่อแบบลูกโซ่แหละครับ แล้วก็เป็นใยแมงมุม คือมันจะเชื่อมต่อต่อต่อกันไปเรื่อยๆ แต่นะครับสำหรับรุ่น Bluetooth ที่จะไม่มีตัว ดี เอ็ม ซี นะครับ เจ้าตัว Cardo เนี่ยมันก็สามารถที่จะไปคุยกับตัวอื่นได้เหมือนกัน โดยการที่ให้เราเนี่ยเปลี่ยนโหมดจาก ดี เอ็ม ซี เห็นไหมครับ สังเกตที่ไฟมันจะกระพริบเป็นสีเขียว เราเปลี่ยนโหมดให้มันเป็นสี ฟ้า อ่าเนี่ยครับ มันจะกลายเป็นตัว Bluetooth แล้ว แต่พอเมื่อกี้เราเชื่อมต่อกับตัวนี้ไว้ พอเราเปลี่ยนโหมดเป็น Bluetooth ตัวนี้มันก็จะหลุดทันที เราก็จะคุยกับเพื่อนไม่ได้ละ อันนี้ผมจะรีวิวให้ดูว่าเราจะไปต่อเครื่องอื่นเนาะ ไปต่อกับตัวที่มันไม่มีตัว ดี เอ็ม ซี นะครับ ผมจะทำให้ดู โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะหยิบเจ้าตัว Bluetooth ตัวนี้มาแล้วนะครับ จะเป็นตัวรุ่น Freecom สี่พัท มันจะไม่มี ดี เอ็ม ซี นะครับ จะไม่สามารถเปิดโหมดที่มันจะคุยเป็นใยแมงมุมแบบตัวนี้ได้นะครับ แต่มันก็สามารถที่จะต่อกันได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดู วิธีการเชื่อมต่อเนี่ย ให้เราเปิดเครื่องขึ้นมาก่อน นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเจ้าตัวสี่พัทขึ้นมาด้วยนะครับ
Hello.
โอเค พอเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้ให้เรากดที่ตัวนี้ครับผม กดที่ข้างบนนะผม ไฟมันจะกระพริบเป็นสีแดง เจ้าตัว Freecom ก็เหมือนกัน
B. Connected.
นี่ครับ พอไฟมันกระพริบปุ๊บ ให้เรากดที่ตัวนี้หนึ่งที แล้วก็รอมันจอยกันนะผม
Paired successfully.
นี่ครับเรียบร้อยครับผม การเชื่อมต่อเสร็จสิ้นครับผม มันก็จะขึ้นว่า pairing success นะครับผม ตัวนี้ก็คุยกันได้แหละ ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจบลูทูธตัวนี้นะครับ เป็นตัว Packtalk Black นะครับ ราคาขายเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าสนใจสามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านก็ได้นะครับ หน้าร้านอยู่ที่เมืองทองธานีอยู่ตรงข้ามทะเลสาบนะครับ ตรงโครงการ The Connect นะครับผม แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ามาหน้าร้าน สามารถสั่งซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับ ที่ชื่อใน Shopee ก็คือเพจของ MoreThan Bike นะครับผมสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยครับผม วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ